ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ YouTube ฉบับภาษาไทยเต็มรูปแบบ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ สำหรับช่อง Gear Hub เกี่ยวกับ ขีปนาวุธใหม่ของประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า มี intro เร็ว สามสิบ วินาที และไม่มีหัวข้อใดๆตามที่คุณต้องการ เสียงระเบิดเสียงเครื่องบินเจ็ตและเสียงนับถอยหลัง คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นพลังทางทหารของประเทศไทยในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด รวดเร็วฉลาดและทรงพลังยิ่งกว่าที่เคย ขีปนาวุธนี้ทำให้ทั้งเอเชียต้องจับตามอง ราคาเหรอ แพงแต่คุ้มและผลกระทบของมันใหญ่ระดับโลกวันนี้ที่ Gear Hub เราจะพาคุณไปดูสุดยอดขีปนาวุธใหม่ของไทย ความเร็วเทคโนโลยีพลังทำลายและราคาที่จะทำให้คุณอึ้ง เสียง intro ของช่อง ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่รวมสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ตั้งแต่เครื่องบินรบรถถังโดรนจนถึงขีปนาวุธสุดล้ำถ้าคุณชอบพลังของเทคโนโลยีและอยากรู้ความจริงเบื้องหลังยุทโธปกรณ์ระดับโลก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะวันนี้ประเทศไทยกำลังจะทำให้โลกตะลึง ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพไทยได้เปิดตัวโครงการลับสุดยอดที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ขีปนาวุธใหม่นี้มีชื่อเล่นว่า รัตนโกสินทร์ ยี่สิบห้า ชื่อที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและอธิปไตยของชาติ แต่เบื้องหลังชื่อไทยไทยนี้คือเทคโนโลยีระดับโลกจริงๆ ขีปนาวุธรุ่นนี้ออกแบบมาให้ทำงานได้หลายรูปแบบ ทั้งโจมตีภาคพื้นดินและต่อต้านเรือรบ พร้อมด้วยระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ ช่วยประมวลผลมันสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคห้าหรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง ห้า เท่า ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเดินทางข้ามภูมิภาคได้ภายในไม่กี่นาที และแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เรดาร์ศัตรูจะตรวจจับหรือสกัดได้ทัน มีรายงานว่าประเทศไทยได้รับความร่วมมือทางเทคนิคจากอินเดีย และฝรั่งเศสอินเดียช่วยพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็ง ในขณะที่ฝรั่งเศสให้คำปรึกษาเรื่องระบบนำวิถีและเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง ผลลัพธ์คือขีปนาวุธที่ผสมผสานจุดแข็งของเอเชียและยุโรปเข้าด้วยกันอย่างลงตัว โครงสร้างของตัวขีปนาวุธทำจากโลหะไทเทเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทนความร้อนสูงจากการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมเคลือบสารพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ ทำให้แทบมองไม่เห็นบนจอเรดาร์ศัตรู รัฐบาลไทยวางแผนจะผลิต ห้าสิบ ลูกภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาต่อลูกอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านดอลลาร์ถึงแม้ดูเหมือนแพงแต่จริงๆ แล้วถูกกว่าขีปนาวุธระดับเดียวกันของชาติมหาอำนาจมาก นี่จึงเป็นสัญญาณชัดว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ จุดประสงค์ของโครงการนี้คือเสริมสร้างขีดความสามารถทางการป้องกัน และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ จากประเทศที่เคยเป็นผู้ซื้ออาวุธ วันนี้ไทยกำลังกลายเป็นผู้พัฒนาอย่างแท้จริง ถือเป็นก้าวสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงทดสอบครั้งแรกที่ฐานทัพลับใกล้สัตหีบ ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระยะ หกร้อย กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำคลาดเคลื่อนไม่ถึง สอง เมตร ซึ่งถือว่าน่าทึ่งมากสำหรับระบบที่เพิ่งพัฒนาในประเทศเอง ระบบนำวิถีของมันยังเป็นแบบไฮบริด ใช้ทั้ง จี พี เอส ระบบตรวจจับเฉื่อยและกล้องจับภาพวิเคราะห์เป้าหมาย ดังนั้นแม้ จี พี เอส ถูกรบกวนขีปนาวุธก็ยังบินต่อและพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกให้ความสนใจมากที่สุดคือเครื่องยนต์รามเจ็ตรุ่นใหม่ที่ไทยพัฒนาขึ้นเองคล้ายกับที่ใช้ในขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของจีนและรัสเซีย เครื่องยนต์นี้ช่วยให้ขีปนาวุธรักษาความเร็วสูงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงมาก ถือเป็นเทคโนโลยีหายากในภูมิภาคนี้ และที่น่าทึ่งคือมันสามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งรถบรรทุกเรือรบหรือเครื่องบินทำให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและน่านน้ำของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลไทยภาคภูมิใจกับโครงการนี้มาก ถึงขั้นนำไปโชว์ในงานแสดงอาวุธและขบวนพาเหรดทางทหาร เพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศระดับสูงได้ด้วยตัวเอง กระทรวงกลาโหมไทยประเมินงบลงทุนร่วมของโครงการอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งครอบคลุมทั้งการวิจัยสร้างต้นแบบและผลิตล็อตแรกเมื่อเทียบกับผลลัพธ์แล้วนักวิเคราะห์มองว่าคุ้มค่ามาก ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทั่วเอเชีย หลายประเทศอย่างเวียดนามและฟิลิปปินส์เริ่มมองหาความร่วมมือใหม่ ส่วนอินเดียมองว่าไทยกำลังเสริมความมั่นคงของภูมิภาค ขณะที่จีนและสหรัฐอเมริกาต่างก็จับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถเปลี่ยนดุลอำนาจได้ทันที รัตนโกสินทร์ ยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมและความภาคภูมิใจของชาติไทย และนี่คือหลักฐานว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้ออีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตัวเอง มีรายงานว่าไทยเตรียมสร้างรุ่นส่งออกในชื่อ รัตนโกสินทร์ เอ็กซ์ ซึ่งมีระยะยิงลดลงและปรับระบบให้เหมาะกับพันธมิตรต่างชาติ ราคาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ ประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งเริ่มให้ความสนใจอย่างมาก สุดท้ายแล้วขีปนาวุธใหม่ของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์ให้เห็นว่าอนาคตของเทคโนโลยีป้องกันประเทศไม่ได้อยู่แค่ในมือของมหาอำนาจ แต่ชาติเล็กๆอย่างไทยก็สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนที่หลงใหลเทคโนโลยีทางทหาร เพราะที่นี่คือ Gear Hub ที่ซึ่งพลังและวิศวกรรมเดินเคียงข้างกันเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจำไว้ว่าที่ Gear Hub อนาคตของสงครามเริ่มต้นที่นี่ ต้องการให้ผมทำเวอร์ชั่นเสียงพากย์ Voice Style ด้วยไหมครับ แบบจังหวะเร็วเหมือนวิดีโอ YouTube จริงๆ ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ YouTube ฉบับภาษาไทยเต็มรูปแบบ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ สำหรับช่อง Gear Hub เกี่ยวกับ ขีปนาวุธใหม่ของประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า มี intro เร็ว สามสิบ วินาที และไม่มีหัวข้อใดๆตามที่คุณต้องการ เสียงระเบิดเสียงเครื่องบินเจ็ตและเสียงนับถอยหลัง คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นพลังทางทหารของประเทศไทยในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด รวดเร็วฉลาดและทรงพลังยิ่งกว่าที่เคย ขีปนาวุธนี้ทำให้ทั้งเอเชียต้องจับตามอง ราคาเหรอ แพงแต่คุ้มและผลกระทบของมันใหญ่ระดับโลกวันนี้ที่ Gear Hub เราจะพาคุณไปดูสุดยอดขีปนาวุธใหม่ของไทย ความเร็วเทคโนโลยีพลังทำลายและราคาที่จะทำให้คุณอึ้ง เสียง intro ของช่อง ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่รวมสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ตั้งแต่เครื่องบินรบรถถังโดรนจนถึงขีปนาวุธสุดล้ำ ถ้าคุณชอบพลังของเทคโนโลยี และอยากรู้ความจริงเบื้องหลังยุทโธปกรณ์ระดับโลก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะวันนี้ประเทศไทยกำลังจะทำให้โลกตะลึง ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพไทยได้เปิดตัวโครงการลับสุดยอดที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ขีปนาวุธใหม่นี้มีชื่อเล่นว่า รัตนโกสินทร์ ยี่สิบห้า ชื่อที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและอธิปไตยของชาติ แต่เบื้องหลังชื่อไทยไทยนี้คือเทคโนโลยีระดับโลกจริงๆ ขีปนาวุธรุ่นนี้ออกแบบมาให้ทำงานได้หลายรูปแบบ ทั้งโจมตีภาคพื้นดินและต่อต้านเรือรบ พร้อมด้วยระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ ช่วยประมวลผลมันสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคห้าหรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง ห้า เท่า ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเดินทางข้ามภูมิภาคได้ภายในไม่กี่นาที และแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เรดาร์ศัตรูจะตรวจจับหรือสกัดได้ทัน มีรายงานว่าประเทศไทยได้รับความร่วมมือทางเทคนิคจากอินเดีย และฝรั่งเศสอินเดียช่วยพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็ง ในขณะที่ฝรั่งเศสให้คำปรึกษาเรื่องระบบนำวิถีและเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง ผลลัพธ์คือขีปนาวุธที่ผสมผสานจุดแข็งของเอเชียและยุโรปเข้าด้วยกันอย่างลงตัว โครงสร้างของตัวขีปนาวุธทำจากโลหะไทเทเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทนความร้อนสูงจากการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมเคลือบสารพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้แทบมองไม่เห็นบนจอเรดาร์ศัตรู รัฐบาลไทยวางแผนจะผลิต ห้าสิบ ลูกภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาต่อลูกอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านดอลลาร์ถึงแม้ดูเหมือนแพงแต่จริงๆ แล้วถูกกว่าขีปนาวุธระดับเดียวกันของชาติมหาอำนาจมาก นี่จึงเป็นสัญญาณชัดว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ จุดประสงค์ของโครงการนี้คือเสริมสร้าง